ใครว่าขุบนั่งเอาฟางไม่ลงนะครับ ดูนะครับ เนี่ยขุบนั่งนะครับที่ใช้กัน น้ำก็เยอะนะเอาลง
มึงซื้อเลขอะไรวะนั่นอ่ะ
บางคนว่าขุบนั่งย่ำแล้วฟางไม่ลอยฟางไม่จมนะครับ
อ๋อเออ50 05เลยนะถูกเนี้ย
นี่ครับ มันมีนะฟางอ่ะแต่มันมีน้อย
ลอตเตอรี่ไม่ได้แดกขา
ใต้ดินออกบนนะ
ก็เหมือนขุบธรรมดาย่ำอะครับ เห็นไหม
ไม่ได้กินแล้ว
เออจะซื้อถูกนะ
นี่ครับ อันนี้ผมขุบนั่งกันนะนี่ผมใช้ขุบนั่งมันก็มีนะครับ น้ำระดับนี้มันก็โอเคเนาะยังไงก็ต้องมี
ตอนแรกนึกว่า พวกอันนี้ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์
นี่ครับ แต่อันนี้ไม่มีก็มาดูนะครับ เละไหมครับ
ญาติจตุรงค์
เป็นโจ๊ก
เปล่า
ใครๆก็บอกว่าขุบนั่งไม่ดีครับ นี่ครับ นี่นะครับ ใช้ขุบนั่งนะครับ แต่แถวบ้านผมก็งงนะเขาบอกว่าขุบนั่งไม่ดี เขาไม่ชอบกัน นี่ครับ ดูถ่ายให้ดู วันนี้ไม่ส่งงานนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชักล่อง เดี๋ยวเขาจะส่งงาน
ใกล้บ้านนี่
นี่ ถ่ายให้ดูเนาะ ใครคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ แต่อย่าด่าอย่าว่ากัน
วันนั้นก็มาถามนกบาตนาทิ้งเนี่ยนึกว่าตำรวจ
นี่ครับ น้ำเยอะนะครับ ขุบนั่งย่ำกัน
มาซื้อนก ใครไม่รู้ที่ไหน
ฟางมีนะครับ แต่ไม่เยอะ ขุบนั่งก็ทำได้นะครับ มันมีวิธีย่ำอยู่
ด้วยอ่ะ
นี่ครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ